ช่อง 3 พร้อมเสิร์ฟ “คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์” ละครที่จะพาย้อนอดีตไปเป็นคณิกาใน พ.ศ. 2368 ได้ฤกษ์ลงจอช่อง 3 แล้วสำหรับละคร “คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์” จากค่ายถนัดละคร ฝีมือของผู้จัดและผู้กำกับ ป้าแจ๋ว-ยุทธนา ลอพันธุ์ไพบูลย์ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะปังอลังการมากๆ บทประพันธ์โดย ฝัน เอื้อระเหย บทโทรทัศน์โดย ศุภวรรณ ทองขลิบ และเหมือนฝัน ชาวเหนือ กับเหตุการณ์ประหลาดที่เหมือนภาพฝัน ดันกลายเป็นชีวิตจริง เมื่อมิติแห่งเวลาได้นำพานิทรา นางเอกสาวดาวรุ่ง ย้อนอดีตมาเป็นนางคณิกาน้องใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ยุคที่การค้าคึกคัก ชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่ น้ำตาลมีค่าดั่งทองคำ แต่โสเภณีมีค่าแค่ 1 เฟื้อง นอกจากจะต้องดิ้นรนหาทางกลับบ้าน และเอาตัวรอดจากการถูกขายตัว ยังจะต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรม แถมต้องพยายามตัดใจจากหลวงทุกขราช ขุนนางหนุ่มพระนครบาลงานดี ที่เคยจับกุมมารดาจนทำให้ล้มป่วยถึงแก่ความตาย แต่ไม่รู้ด้วยเหตุใด ยามเธออยู่ใกล้ ถึงไม่ทุกข์ทรมาน แต่กลับใจสั่นหวั่นไหวขึ้นทุกครั้งที่เจอ พบกับบทบาทการแสดงของนางเอกสาวตัวจี๊ด โบ เมลดา ประกบคู่ครั้งแรกกับพระเอกพล ณวัฒน์ พร้อมด้วยทัพนักแสดงที่ขนกันมาร่วมสนุกและปะทะฝีมือจนล้นจอ อาทิ ป๊อบ ธัชธร วิปครีม ดิษยากร จอย รินลณี เดี่ยว สุริยนต์ แข ฉัตริกา นิ้ง ศรัณยา เรนเบียร์ ปริศยา โบ๊ท ธารา น้ำหนึ่ง สุทธิเดชานัย แนตตี้ นาตาชา มุก สิรินรัตน์ แม่ปุ๊ ปิยมาศ แคนดี้ สุภาพัฒน์ ท็อป ดารณีนุช แดนนี่ ลูเซียโน และอีกมากมาย เตรียมมาเอาใจช่วยนิทรา ดาราสาวซุปตาร์ ที่ได้ย้อนอดีตมาเป็นบุญตาคณิกาในสมัยรัชกาลที่ 3 เธอต้องเผชิญกับชะตาชีวิตอย่างไร ติดตามชมได้ในละครเรื่อง “คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์” ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกในวันพุธที่ 22 มกราคมนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 พลัส